大家好 วันนี้มาพบกับเราซื้อบิวอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราซื้อสอนเรื่อง我们学校很大我们学校很大ก็คือโรงเรียนของพวกเราใหญ่มาก สัปดาห์ที่แล้วเราซื้อสอนไปว่าโรงเรียนของเรามีตึกอาคารอะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์教学楼教学楼图书馆图书馆礼堂礼堂餐厅餐厅足球场足球场แล้วก็อะไรคะ สนามบาสเกตบอลเป็น篮球场篮球场สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่ตอนที่2ก็คือชัวอี้ชัวชัวอี้ชัวก็คือฝึกสนทนานั่นเองนะคะ สนทนาของเราจะมีด้วยกัน4ข้อใหญ่ๆนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปกับเราซื้อได้เลยนะคะ老师请你们跟老师读老师请你们跟老师读ก็คือเราซื้อให้หนูฝึกออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะไปกันเลย ตอนแรกก็คืออะไรคะ ประโยคแรกก็จะเป็นเขาบอกว่า我叫ปัญญา今年8岁我在中文学校上学我上3年级เขาบอกว่า我อะไรคะ我叫ปัญญา我叫ปัญญาก็คือ我叫ก็คือฉันชื่อใช่ไหม ปัญญาก็คือชื่อคน ชื่อใครคะ ฉันชื่อปัญญา今年8岁今年ก็คือปี今年ก็คือปีไหนคะ今年ก็คือปีนี้今年ก็คือปีนี้ปาเลขอะไรคะปาเลข8ซุยก็คือขวบขวบ ขวบหรือว่าอายุของเรา今年8岁ปีนี้ฉันอายุกี่ขวบคะ8ขวบ ต่อไปเขาบอกว่า我上อะไรคะ我在中文学校上学我在中文学校上学ก็คือ中文ก็คือวิชาอะไรคะ ภาษาจีน学校ก็คือเรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วก็คืออะไรคะ โรงเรียน上学ก็คือเรียนนะคะ เรียน ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ ภาษาจีน我在中文学校上学ต่อไปประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า我在三年级我上三年级我上三年级ก็คืออะไรคะ 年级ก็คือชั้นอะไรคะ ระดับชั้นใช่ไหม ชั้นปี ก็คือฉันอยู่ ประถมศึกษาปีที่3ส่วนเราจะเปลี่ยนเลข3เป็นเลขอะไรคะ เลข5ใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็น我上五年级我上五年级อะไรคะ ฉันอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะออกเสียงตามเราอีกหนึ่งรอบก็คือ我叫ปัญญา今年8岁我在中文学校上学我上三年级 หัวข้อที่2ของเราก็คืออะไรคะ我们学校很大有800多个学生60多位老师学校里有教学楼、图书馆、礼堂、餐厅、足球场和篮球场เขาบอกว่าอะไรคะ我们学校很大ก็คือโรงเรียนของพวกเราใหญ่มาก有800多个学生ก็คืออะไรคะปาก็คือเลข8ใช่ไหม ป่ายก็คือร้อยรวมกันเป็น8อะไรคะ800多个学生学生เป็นนักเรียนเป็นนักเรียน เป็นนักเรียนนะคะนักเรียนเป็นนักเรียน ทีนี้เขาบอกว่า有800多个学生นักเรียนมีทั้งหมดกี่คนคะในโรงเรียน มีทั้งหมด8อะไรคะ800คน60多位老师六十ก็คือเลขอะไรคะ六十六หก十สิบรวมกันเป็น60位老师ก็จะมีใครคะเหล่าซือ ในโรงเรียนมีทั้งหมดเหล่าซือกี่คนคะ60คนใช่ไหมมีครู60คน学校里有教学楼、图书馆、礼堂、餐厅、足球场和篮球场ก็คือ学校ก็คือโรงเรียน里ก็คือใน อะไรคะในโรงเรียนมีอะไรเจ้าเฉวโหลก็คือ อาคารเรียน图书馆ห้องสมุด礼堂หอประชุม ใหญ่餐厅โรงอาหาร足球场ก็จะเป็นสนาม บอลแล้วก็มีหลานฉิวฉางสนามบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาต่อกันเลยนะคะประโยคที่3ประโยคที่3เขาบอกว่าลี่ลี่和大龙是我的同学我们是好朋友我们都在三年级一班ก็คืออะไรคะลี่ลี่ ลี่ลี่กับใครลี่ลี่เป็นชื่อคนลี่ลี่กับต้าหลงชื่อก็คือเป็นคำนี้ก็คือเป็นชื่อเป็น我的同学同学ก็คือเพื่อนลี่ลี่和ต้าหลงชื่อ我的同学ก็คือ ลี่ลี่กับต้าหลงเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉัน我们是好朋友我们ก็คือพวกเรา好朋友ก็คือเพื่อนรักนั่นเองนะคะ好朋友ก็คือเพื่อนรักเพื่อนที่สนิท ต่อไปเขาบอกว่า我们都在三年级一班ก็คือพวกเราทั้งหมดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ห้อง1ถ้าของเราก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะอู่เหนียนจีใช่ไหม ใครอยู่ห้อง1ก็อีปานใครอยู่ห้อง2ก็เออปาน ถ้าพวกเราเปลี่ยนเป็น我们都在五年级一班我们都在五年级二班ก็ได้นะคะต่อไปประโยคที่4เขาบอกว่า我们班有17个男生19个女生李老师是我们的中文老师เขาบอกว่า我们班有17个男生ก็คือ班ก็คือห้องใช่ไหม有ก็คือมี十七เลขอะไร十七เลขอะไรคะ十七ก็คือเลข10อะไร17ใช่ไหม17ก็คือหนานเซิงหนานก็คือผู้ชายหนานคำนี้ก็คือผู้ชายหนานเซิงก็คือผู้ชาย เพื่อนของเราเนี่ยมีนักเรียนชายทั้งหมด17คน ต่อไปเขาบอกว่า十九个女生ก็คือ女ก็คือผู้หญิง十九ก็คือเลข19 19十九个女生ก็คือมีเพื่อนผู้หญิง19คน李老师是我们的中文老师เขาบอกว่าหลีเหล่าชื่อก็คือเหล่าชื่อคนนี้ชื่อหลี่ ชื่อหลี่ชื่อ我们的中文老师เขาบอกว่าอาจารย์หลี่ครูหลี่เนี่ย เป็นครูภาษาจีนของพวกเราใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่ ทีนี้เราซื้อจะให้หนูฝึกอ่านฝึกออกเสียงนะคะ ใครไม่ทันสามารถ ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ ทีนี้สุดท้าย กิจกรรมฝึกฝนการฟังนะคะก็คือหน้าไหนคะหน้าแบบฝึกหัดของเราหนังสือนั่นเองเขาบอกว่า จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องก็คือให้หนู ฟังเสียง จากเหล่าชื่อว่าเหล่าชื่อออกเสียงคำไหนแล้วให้หนูติ๊กคำนั้นลงไปนะคะจากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วให้หนู ถ่ายส่งมาเหมือนเดิมนะคะอันนี้5คะแนนนะตามข้อเลย5ข้อ5คะแนนนะคะ ทีนี้ในหนังสือของเราก็จะมีเฉลยอยู่ทีนี้เราซื้อจะไม่เอาตามหนังสือเราซื้อจะออกเสียงของเราซื้อนะคะว่าเราซื้อจะเลือกข้อไหนให้หนูติ๊กข้อนั้นไปเลย พร้อมไหม准备好了吗好不好开始เริ่มได้ ข้อ1中文学校中文学校ข้อ2八百多八百多ข้อ3十八十八ข้อ4三班三班ข้อ5เจีย เจีย เจีย เจียเสร็จไหมคะ เสร็จหรือยัง ทีนี้เราชื่อ ฟูสีหนึ่งรอบ ข้อ1中文学校ข้อ2八百多ข้อ3十八ข้อ4三班ข้อ5เจีย เจีย ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้เราซื้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ